อันนี้มัน จักเขาเอิ้นอีหยังเนาะ โอ้เฮือนหลังนี้ทุกคนผู้ห้อย ตัวสุตัวเชะตัวยุตัว
เจี๊ยตัวไหน
โอ้นี่ตกน้ำ
โอ้ยตกละ น่าเพิ่นได้เฮ็ดหยัง้
โอ กับไอ เอ้ยเข้าเขาเปียกไม่ได้ไอ สบายดีสบายดี FC ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจันตอนนี้บ่าวจันเดินทางมาโอ้ค่อนข้างไกลทุกคนเลยมา ตอนนี้บ่าวจันอยู่บ้านเฟืองเนาะแถวจุดสุมละโกเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตนะท่านผู้ชมเนาะ บ่อนที่บ่าวจันอยู่นี่แม่น ติดใกล้กับ ชายแดนเวียดนามเนาะทุกคนเนาะนี่บ่าวจันมาแวะพักเซาทาง เฮือนที่ว่าไอซิหอมเนาะเพิ่นเคยอาศัยอยู่แถวนี้เพิ่นฮู้จักเนาะทุกคนเนาะนี่เป็นเฮือน อดีตพ่อใหญ่บ้านเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวจันจะพาทุกคนไป รับชมหรือว่าเที่ยวชมวิถีชีวิต ในเขตชนบทในขงเขตนี้หรือว่าแถวนี้ว่า เขาใช้ชีวิตกันแบบใดเนาะทุกคนเนาะ ทีมงานเนาะมากับ ไอซีหอมแล้วก็บ่าวตุกสามไอ้น้องคือเก่านะท่านผู้ชมเนาะ มากะ มีหีคองประเพณีนะชนเผ่าแถวนี้ทุกคนนะมีเหล้ายาปลาปิ้งตอนรับ
เจ้าอยู่เกาะบ้านเกาะอะไรเนี่ย
นี่น้องน้อยมาเอาน้ำเนาะนี่เนาะ
บนดาวจงเงา
บ้านนี้ก็เพิ่นก็ยังต่ำเข้าอยู่นะทำสมไหมนี่ครบต่ำเข้าไปครบว้าง่ายๆ คอมไว้เนี่ยเนาะนี่ยามมื้อแรงเนาะทางแม่มาแต่ให้แต่สวนเกลือเป็ดเกลือไก่นะเนี่ยโอ้ไก่หลายเลย
ตาโยมันจังบ้านเนาะเมื่อใต้ตะบนออกโยกมา mua bia
จุดนี้ก็เป็นจุด ใช้น้ำของชาวบ้านเนาะ น้ำนี่ ต่อมาจากพูละแถว เหนือห้วยไปทำส้มเอาท่อไปวาง ไว้ที่ต้นน้ำเนาะแล้วก็ต่อท่อลงมานี่ไหลอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย นี่บ่จันย่างออกมา ทางหน้าเฮือนเพิ่นเนาะทางหน้าเฮือนพ่อเพิ่นพู้นทุกคน เป็นขัวข้ามเซมาเนาะ เซอย่างบ่าวจันก็บ่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวสิถามไอ้สีหอมนี่ทุกคน อันนี้ นี่แม่นเส้นทางไป จุดสุมละโกเนาะมีสองทางสองแยกเอาท่านผู้ชมเนาะเลี้ยวซ้ายแม่นไปจุดสุมละโก ซื่อตรงไปแม่น ไปบ้านสะดูดเนาะทุกคนเนาะนี่ปัจจุบันนี้บ่าวจันอยู่ บ้านเฟืองเนาะทุกคนเนาะกะ บ้านที่ว่าแยกออกมาจากบ้านสะดูนนั่นแหละเขาแยกออกมาแล้วก็เป็นตั้งสืบตั้งบ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่มีโครงการมีอย่างเข้ามาเฮ็ดขัวข้ามเซเขาบางใหญ่ๆวิว งามงามตอนบ่าวจันเข้ามาเนาะทุกคนเนาะวิวบ้านเนาะ ช่วงนี้ ยังบ่ค่อยเห็นกิจกรรมเข้าปานใดสบายดีบ้านชวน <laughs> ทางนะฝนตกท่านผู้ชมไป ฝนตกหากะซ่าหากะเศร้าเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ทุกคนนี่มีป้ายบอกเนาะ ไปซ้ายได้แม่นจุดสุมละโกแล้วก็ ตรงไปแม่นไป บ้านสะดูดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวทาง IP เพิ่นก็จะพาไปเที่ยวชมบ้านสะดูดเนาะแต่ว่า คลิปนี้เฮามาเที่ยวชมบ้านเฟืองซะก่อนเนาะทุกคนเนาะเอาเดี๋ยวเฮาจะไปพู้ละเลาะไปทางเทิงพู้ละทุกคนเลยทางขวาพู้นนะ ทางขวาแม่นทาง ทีมงานพวกเราเดินทางมาเนาะทุกคนเนาะ บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบ้านหนึ่งที่บ่าวจันได้มา แล้วเห็นวิวทิวทัศน์ที่ว่าสวยงามทุกคนเลยอยู่ท่ามกลางหุบเขาอยู่ท่ามกลางแม่น้ำลำเซเลย เป็นบ้านที่ว่าถือว่าสวยงามพอสมควรเนาะเดี๋ยวบ่าวจันจะย่างไปทางพูนเดี๋ยวละ คอยถ่ายเลาะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ นี่ตามสันภูเลยนะ เฮือนซานเขาเจ้าเฮ็ดเนาะแต่ว่า เฮือนเขาเจ้าก็เป็นเฮือนทรงไม้ ถือว่า แน่นหนาดีอยู่ท่านผู้ชมไป อ๋อนี่เป็นครัว เซสมูเนาะทุกคนเนาะครัวเซสมู อู้นี่ครัวนี่เป็นครัวที่เพิ่นสร้างขึ้นมาได้นี่น่าจะ บ่โดนปานใดนี่ทุกคนนี่ยัง ไม่ยังเบิ่งคือว่าไม่เนาะสภาพดีอยู่ นี่ละทางบ่าวจันเข้ามาก็คือพุ่นละอู้ ไต่ตามสันภูสันเขาพุ่นละผู้ หนทางถือว่ายาวไกลหลายแต่ว่าบ่าวจันก็บ่แน่ใจ จำนวนกิโลเนาะแต่ว่า ไกลแน่นอนบ่าวจันเข้ามานี่ ให้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะบ้านนี้เขาเฮ็ดนานะท่านผู้ชม บ้านนี้เขาเฮ็ดนาอิงใส่ว่า มีน้ำเพียงพอเนาะน้ำเซมีน้ำเซน้ำอย่างใส่ซอยนี่เขาเฮ็ดนาเนี่ย ทุ่งนาก็ถือว่าโอ้กว้างพอสมควรเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ว่าแยกออกมาจาก บ้านใหญ่ก็คือบ้านสะดูดเนาะทุกคนเนาะ โอ้นี่วิวทิวทัศน์สวยงามท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวจันได้ยินเสียงจิ้วเจ้าจิ้วเจ้าอยู่เนาะมันเนาะ โอ้นี่เป็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยพากันลงมาเล่นน้ำอาบน้ำท่านผู้ชมไหม โอ้ ไกลๆพุ่นเนาะโอ้ พากันอาบน้ำเย็นสบายเนาะ น้ำนี่เป็นน้ำเซเป็นสาขา ย่อยของเซบางเหียงเนาะทุกคนนะไหลลงไป พุละหาเซบางเหียงพุละ โอ้เขาเล่นเนาะนี่ วิวทิวทัศน์หมู่บ้าน ก็เป็นหมู่บ้านกับบ่ใหญ่ปานใดทุกคนเลยเขาเจ้าจะตั้ง บ้านเฮือนนี่ไปตามสายเซแคมเซเลยนะพวก เลียบเซพู้นแหละเจ้าขึ้นไปพู้นแหละเนาะตาม แคมภู ขุดดินเจื้อนดินเอาเนาะแปลงดินให้มันเป็นพื้นเพียงแล้วก็ตั้งเฮือน แปลงเฮือนขึ้นใส่เนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวบ่าวจันพาทุกคนเข้าไปเลาะเที่ยวชมภายในหมู่บ้าน ไปเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดกิจกรรมหยังบ่เพราะว่าบ้านนี้ก็ยังต่ำเข้าอยู่ เราเห็นเสาไฟลักไฟนี่ มันมีเนาะไฟเข้า แต่ยังบ่ฮอดบ้านนี้ก็ยังบ่ได้ลงมานี้มันก่ายไปจุดซุมละโกพุ่นเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าบ้านนี้ยังบ่ได้มีไฟฟ้าสัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีท่านผู้ชม นี่ทางอ้ายเฮาย่างลงมาแล้วไปทางไหนอ้ายไปทางพุ่นบ่ ไปพุ่นแล้วจังขึ้นมาเนาะไปท่านผู้ชม เอาตอนนี้บ่าวจันย่างเลาะมาส้นบ้านก่อนนะทุกคนเนาะมาให้ทุกคนได้เห็น วิวทิวทัศน์หลังบ้าน เฟืองเนาะทุกคนเนาะนี่ ตามสันภู สันเขานี่เขียวงามเป็นกระจุกกระจุกอยู่บ่ได้แม่นอย่างท่านผู้ชมเลยมันต้นกำลังมาแห้งเนาะเศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจที่ว่าถือว่าช่วยเกื้อกูลหรือว่าช่วยให้ชาวบ้านในหลายๆโครงเขตเนาะก็คือบ้านเฟืองนี่ก็มีรายรับ เป็นรายรับเข้าบ้านเป็น มีเงินคำกำแก้วมีอย่างใช้ซื้ออยู่ซื้อกินนะทุกคนเนาะนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าแซงทุกคนนะนี่เป็นหน้าแซงหรือว่าหน้าปังประเทศไทยเนาะ โอ้นี่เขาเจ้าจะเฮ็ดหน้าแซง ถ้าหน้าปีนี่เฮ็ดบ่ได้ฝนตกหลายท่านผู้ชมไอ้น้ำมันหลายมันไหลลงมานี่ มันเฮ็ดบ่ได้นะท่านผู้ชมเนาะ โอ้นี่อันนี้เป็นดินทราย เป็นดินทรายที่เอาขึ้นมาจากเซนะท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นมาจากเซเพื่อจะ มาสต็อกไว้ให้ชาวบ้านนี่ได้ใช้สอยหรือว่าไผมีทุนฮ้อนหรือว่ามี ถ้าแห้งเงินคำที่อยากสร้างเฮือนปลูกเฮือนแปลงเฮือนกะ มาซื้อเอาจากบอดนี้แหละเนาะเอาไปใช้สอยใน ชีวิตหรือว่าไปใช้สอยในเฮือนซานทุกคน โอ้นี่เป็นวิวอีกมุมหนึ่งเนาะทางโซนบ้าน แนมไปเห็นสะพานหรือว่าครัว ยาวแล้วก็ทางหลังเป็น ภูผาภูเขาเขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะ งามเป็นตาสะอ่อนเป็นตามีความสุขอีหลีท่านผู้ชมไป อ่ะเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคน เข้าไปในบ้านพุ่นละ ข้อมูล เกี่ยวกับบ้านบ่าวจันอาจจะหูบ่เพียงพอบ่แน่นเนาะขออภัยนำเดี๋ยวบ่าวจันจะให้ไปเบิ่งเฮือนซานบ้านซ่อง ของเขาเจ้าเนาะ หรือว่าถ้าเห็น ชาวบ้านเฮ็ดเวียกหยังหรือว่าเฮ็ดกิจกรรมหยังก็เดี๋ยวจะเข้าไป เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมนี่ได้เห็นได้รับชมเนาะทุกคนเนาะ ทรงเฮือนเขาเจ้าก็เป็นทรงเฮือนไหมเนาะ แอมด้วยแป้นไม้แล้วก็ฝาไม้กระแตะฝาไม้เฮียเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าหลังคานี่มีบางหลังที่ว่ามุง ด้วยกระเบื้องเนาะทุกคนเนาะก็นำมาจาก พุ่นละ ไอ้น้องเวียดนามพุ่นละเนาะทางเวียดนามพุ่นละจุดสุมละโกพุ่นละเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้แม่นคอกงัว ของเขาเจ้าเนาะท่านผู้ชมนะ จุดพิเศษของบ้านนี่ก็ คือเฮือนนี่เขาเจ้าจะวางหรือว่าตั้งตามสายเซเลียบขึ้นไปเนาะจะมีอยู่แค่ ฝากทางเบื้องนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทางเบื้องนี้ก็เป็นน้ำเซ นี่คือเฮือนหลังนี้ก็ยังเป็นเฮือน ทรงเก่าอยู่มุงสังกะสีเนาะแล้วก็แอมด้วย ไม้ฝากระแตะเนาะทุกคนเนาะ สบายดีบ้านสวน
เออบ้านสวน
เฮ็ดยังฮะ ตากข้าวเฮ็ดยัง
เออคือเพียนทอง
ฮะ โอ้นี่ทำส้มนี่ตากข้าวด้วยนี่ เข้าให้บ่
เออ
โอ้นี่ โอ้หลานน้อยพุ่นเนาะเป็นตาแพงเนาะ เออนี่ทุกคนนี่แหละตากอยู่เฮือนเนาะลูกหลานไปไสไปสวน
เออลูกหลานไปเฮ็ด หนังที่เฮ็ดให้
เฮ็ดให้ไปสวนเฮ็ดให้
เออ
เฮ็ดให้เนาะทุกคนเนาะโอ้หลานน้อยเนาะ
เออ
ลองมาเบิ่งนะท่านผู้ชมนะ ใจขอบใจสบายดีบันส่วน
เออ
นี่แหละเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะอยู่เฮือนอยู่ซ่านเอาหลานเนาะทุกคนเนาะเอาลูกเอาหลานแล้วก็ ให้ พ่อแม่หรือว่า ลูกเต้าของเพิ่นนั้นออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะทุกคนเนาะ นี่เฮือนสามมันสองเพิ่นเนาะตากเข้าอยู่ เนาะมานี่โอ้นี่ขึ้นมาทางนี้ โอ้นี่ก็เป็นบ่อนเอาน้ำอีกบ่อนหนึ่งนะนี่ทุกคนเนาะ เขาเจ้าจะ ต่อออกมาจากผู้ละสันผู้ผู้ละโน่นผู้ผู้ละทุกคนเลยนี่ น้ำไหล บ่อนนี้จะน้ำบ่แห้งบ่ได้เนาะนี่เป็นท่อใหญ่ บ่จันบ่แน่ใจเนาะบ่จันคิดว่าน่าจะเป็นเวลา ต่อออกมาเพื่อจะเฮ็ดนาแซงหรือว่านาปังของเขาเจ้าเนาะ โอ้นี่สวนผักสวนครัว ต้นมะฮุ่งบ้าใหญ่ๆสวยงาม โอ้ย น้องน้อยนี่ โอ้เฮือนหลังนี่เป็นเฮือนไม้ทรงงามเลยอย่างดีเลยเนาะ สบายดี ส่วน ขอเบิ่งหน่อยเด้อ บ่ได้ไปไสบ่ บ่ได้ไปให้บ่ บ่ได้ไปให้บ่บ่ได้ไปสวนบ่ เออ สวนนี่ เออเอาเพิ่นอาจจะฟัง ภาษาบ่จันอาจจะบ่เข้าใจปานใดเนาะขอเบิ่งหน่อยแม่นยังเนี่ยยาสูบบ่ ยาสูบบ่เนี่ย นี่ นี่ทุกคนนี่ อันนี้น่าจะเป็นใบยาสูบนี่ที่เขาเอามา ตากไว้ให้มันแห้ง พอมันแห้งแล้วก็เก็บเอาเก็บหรือว่าเอาไปซอยหรือเอาไป ย่ำเนาะให้มันแหลกละเอียดแล้วก็เอาไปสูบเนาะทุกคนเนาะ โอ้ นี่เฮือนงามอย่างดีแล้วนี่เก็บต่อมาเป็นเฮือนครัวเนาะเอกลักษณ์ของเฮือนซานในเขตชนบทเฮานี่ก็จะมีเฮือนครัวมีเฮือนไฟเอาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทุกคนเนาะ บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเก่า บ้านแก่พอสมควรเนาะจากที่บ่าวจันสังเกตเบิ่งต้นไม้ใบหญ้านี่เนาะนี่เป็นต้นไม้ที่ว่าต้นใหญ่สูง ต้นบักมี่เนาะอันนี้เนาะ อันนี้ต้นอย่างบ่แน่ใจเนาะ ไอสีหอมเพิ่นแนะนำว่า เพิ่นบอกมาว่าเป็นต้นน้ำมันเนาะทุกคนเนาะเป็นต้นที่ว่า เอาผลมันเอาหมากมันน่ะไปผลิตเป็นน้ำมันกระส่วนเนาะอันนี้บ่าวจันก็บ่ฮู้ข้อมูล ว่าเขาไปเฮ็ดแนวใดแนวใดเนาะทุกคนเนาะนี่ มานี่เป็นคอกงัวหรือคอกควายเนาะอันนี้ก็บ่แน่ใจ อันนี้เป็นช่วงที่ว่ายังบ่ถึงขั้นตอนแรกเนาะทุกคนเนาะ นี่ โถขี้เต็มเลย แสดงว่างัวนี่หลายเด้อนี่นะคอกนี่มีงัวหลาย บ้านนี้ก็ยังยึดถือวิถีชีวิตแบบ ดั้งเดิมอยู่ ยังต่ำเข้าอยู่เพราะว่ามีเสาไฟก็จริงแต่ว่า ไฟเนี่ยยังบ่ทันได้ลงมาเทื่อเนาะยังบ่ได้ลงมาในบ้านนี่เทื่อเนาะทุกคนเนาะอิงใส่ค่าใช้จ่ายมันอาจจะมี มูลค่าที่สูงที่จะเอาไฟ ลงมาใช้สอยนี่ก็ยังสูง เราอาจจะยังบ่ทันมีเงินมีทุนพอที่จะ เอาไฟลงมาก็เลย เฮ็ดให้ยังบ่มีไฟฟ้าใช้เนาะทุกคนเนาะ โอ้นี่เจ้าถิ่นเพิ่นทักทาย นี่บ่จัดเลาะมานี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ หมู่บ้านเพิ่นเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ยังบ่ค่อยเห็นผู้คนเท่าใดเพราะว่า เขาเจ้าจะไปให้ไปสวนยังบ่ทันได้มาเทื่อเนาะ นี่มานี่ก็เขาเจ้าจะตากข้าวเนาะทุกคนนะตากข้าว ให้มันแห้งเนาะนี่ อันนี้มัน จักเขาเอิ้นอีหยังเนาะ กระหยังกระหม่องบ่ฮู้ว่าเอิ้นคือกันหรือบ่เนาะเขตนี้เนาะ โอ้ยเจ้าที่เจ้าถิ่นนี่ก็ทักทายแท้เนาะนี่ผู้ โอ้เฮือนหลังนี้ทุกคนผู้ห้อย ตัวสุตัวเชะตัวยุตัวย่อนอยู่เนาะ มันแม่นหางนกเนาะทุกคนเนาะ นกกังแก่เนาะทุกคนเนาะโอ้หลายหลายหลายผู้เขาน่าจะเลี้ยงไว้เนาะ โอ้นี่ใต้ตารางก็มีเครื่องของไซส์แล้วก็ฟืนโลเนาะทุกคนเนาะ นี่ตัดภาพมาทางนี้ ทางแคมเซ่นี่เนาะ สังเกตเบื้องเฮือนเขาเจ้านี่เขาเจ้าจะเฮ็ด ขึ้นมาตาม สันภูเนาะทุกคนเนาะยับขึ้นมาสูงยกสูงขึ้นมาเพื่อว่า กันไว้ว่าเวลาเฮาบ่ฮู้ว่าปีใดปีใดน้ำมันสิขึ้นหลายขึ้นน้อยเนาะเฮือนซานเฮาก็พยายามยก ให้มันสูงไว้ดีที่สุด น้ำนี่เขาสิเฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นจุดเลยเนาะไอ้เนาะ เขาต่ออันนี้น้ำเขาต่อมาจากทางโนนภูพุ่นแหละท่านผู้ชม ไหลตลอด24ชั่วโมงนี่ โดยที่บ่ได้ใช้ไฟฟ้าหรือใช้ใด ดูดน้ำขึ้นมา โอ้ยเลาะขึ้นมาอีกนี่ทุกคน ฟืนเขาเจ้าจะวางไว้เป็นจุดแล้วก็ กองไว้หลายๆเนาะแน่นๆนี่ มีมองนี่มองคนเป็นมองตาที่เนาะ ไว้ใส่ปลาเล็กปลาน้อยเนาะทุกคนเนาะ โอ้เจ้าที่ลายฮะยังเห่าอยู่โอ้เฮือนหลังนี่ บักงามๆใหญ่ๆเลย หมู่บ้านนี่ก็ยังต่ำเข้ายังต่ำเข้าอยู่นี่ สากเขาจะวาง ไว้เรียงรายเนาะคก นี่ขั้นใดนี่เขาจะเอาลงไว้เนาะเพราะว่า เจ้าของเขาอาจจะบ่อยู่เฮือนเนาะเขาเอาลงไว้กันสัตว์สาวาสิ่งขึ้นไป ขี้หรือว่าขึ้นไปทำร้ายเครื่องอยู่ใน เทิงเฮือนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยเจ้าถิ่นหลายหลายมาหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปใส่ก็เห่า นี่มาเฮือนหลังนี่โอ้ เขียงห้อยเขียงไว้เนาะแล้วก็มีอุปกรณ์หาปลาก็คือสวิงแล้วก็มีหม้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย โอ้นี่เขาเจ้าจะ ขุด สันภูลงเนาะอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรถแมคโครที่จะขุดเนาะเป็นห้องเป็นทางโยนี่ ตัดลงมานี่ก็จะเป็นห้องน้ำทุกคนนี่เวลาน้ำมาไหลลงมาจากเทิงก็ลงมานี่แล้วก็จะไหลเบี้ยงออกไปผู้ทางข้างพุ่นเนาะเพื่อจะบ่ให้มันถึกเฮือนซานหรือว่ากระทบใส่เฮือนซานเพราะว่าถ้าปล่อยให้น้ำไหลลงไปหลายนี่มันก็เซาะดินอาจจะผุพังให้ในเฮือนเราเสียหายได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะให้ ท่านผู้ชมได้เห็นสระ ตำข้าวของเขาเจ้าเนาะนี่ วางเรียงรายอยู่ 3-4 อันเลยนี่อู้ยางไก่ ก็ยางขังไก่ก็หลายอันหลายอันเลย นี่แม่นข้าวที่ ชาวบ้านหรือว่าประชาชนนี่เอามาตากเนาะทุกคนเนาะตากไว้เพื่อจะให้มันแห้งนะทุกคนนี่บ่าวจันสังเกตเบิ่งน่าจะเป็นข้าวหน้าเนาะเม็ดน้อยๆยาวๆนี่น่าจะเป็นข้าวหน้า มันอาจจะเกิดการ เปียกการซุ่ม จากอากาศเนาะทุกคนเนาะก็เอามาตากเพราะว่าแดดออกก็เอามาตากแล้วก็ เวลาแห้งหรือว่า มาแต่ให้แต่สวนก็เอาขึ้นไปตำเพื่อจะกระเทาะเอาเปลือกออกแล้วก็นึ่งกินเนาะทุกคนเนาะ บ้านนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านบ่ใหญ่ปานใดท่านผู้ชม เป็นบ้านน้อยๆเนาะ20-30 หลังคาเรือนนี่แหละ ก็ช่วงนี้ก็ผู้คนก็บ่ค่อยเห็น ผู้คนปานใดเพราะว่าเขาเจ้าจะไปให้ไปสวน บ้านนี้ก็ เฮ็ดให้แล้วก็เฮ็ดสวน ซักข้าวแล้วก็ปลูกมันต้น ที่ว่าเฮ็ดสร้างรายได้ให้เขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะ
เจี๊ย เจี๊ยตัวไหน
โอ้ยตกน้ำ
โอ้ยตกละ นั่นเพิ่นได้เฮ็ดใหญ่ดี
โอ้กับไอ้ผัก
โรงมาเนาะ
ดอกไม้กันเด้อ
โรงมาคือผักเนาะ ได้เฮ็ดมาพร้อมกินนี่แน่เนาะแรงเนาะ จานเอ้ยสะเดาเกะนี่ เฮ็ดนี่ก็ไปปิ้งละป่นแซ่บได้
โอ้ไก่ๆเป็นแป้นผู้ทุกคนนะเป็นให้ได้ทุกคนนะผู้ เป็นให้โอ้มึงสังเกตก่อน เป็นสวนมันต้นนะผู้ชมเฮ็ดตามสันภูสั้นๆเลยปลูกมันต้นนะทุกคนเนาะตัดลงมาทางลุ่มก็เป็นทุ่งนานาแซงของ ชาวบ้านนี่นะเนาะผู้เฮ็ดตาม เซเลยเฮ็ดตามน้ำเซเลยนี่เนาะ ยามน้ำหลากน้ำไหลก็น่าจะท่วมเมื่อแหละแถวนี้ทุกคนนะ ช่วงนี้ก็ยังน้ำฝนยังบ่ตกปานใดโอ้นี่เป็นเฮือนเพิ่นเนาะมาแต่สวนมันต้น พายติบข้าวน้อยไปเนาะหอดเมื่อยยามมื้อแลง3 โมง 4 โมงก็กลับมาเฮือนมาซ่านแล้วก็ได้ผักได้มีแล้วก็ได้ เฮ็ดมา ไว้กินข้าวแลงเนาะทุกคนเนาะ
เขาก็รอบ ไหน
น้อยๆนี่ก็ตำได้แล้วเนาะ
ตำได้แล้วเนาะ แต่ว่าตั้งมากันไม่ยงดิ ฮะ พ่อไม่ยงครับ
สากหลายนะอยู่
อันนี้ก็แม่นบ่ตำเหมือนกันบ่ ใช่ตำ ป่ะ ไหนเนาะ
โอ้
เขาตำเขาไปมันเป็นพลัง
เฮ้ยเข้าเขาเปียกไม่ได้ไอ <laughs> ไฟลมแห้งโพดนะ
แต่เบื้องซ้ายนี่เรามีเคยได้เบื้องซ้าย สะต่ำเข้าเขานี่ทางแหลมเนี่ย ทางแหลมมันเอ็ดเขาเปิดออก
เออ
ว่าเขาต่ำแล้วเขาจะไปฟัดแล้วเขาขั้นตอนซ้อมอย่างนี้นะ ทางปีลง เข้ามันจะขาว ต่ำไหม เขาต่ำข้าวดีเมื่อยแล้ว แต่น้องๆวันนี้ฝึกฝนล่อลอมฝึกฝนตัวเองนี่ เยอะมานี่สบายเลยเมื่อเฮือนโพก็ต่ำเมื่อโพต่ำเมื่อปูเมื่อยากินได้สบาย เขาเจ้าจะมีเวลาซอยวิพ่อแม่จากนี้ไปหาเอาโพ หรือจากนี้ไปหาอายุ18 ปีหรือ20 ปีอีกตามแต่ละคน ถ้าว่าบ่เลิกเอาโพแต่18 ปีได้ก็ถือว่าได้เฮ็ดเวแต่ช่วงนี้ไปหาอายุ18 ปีกะหันแล้วก็มือเฮ็ดเวอยู่เฮือน สามี เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อปู่เพื่อย่า เนาะ <laughs> นี่คือกฎเกณฑ์ของเผ่าบรู
นี่คือทางขึ้นไปจุดซุมละโก และนี่ก็คือทางไปบ้านสะดุนเนาะ เดี๋ยวทางทีมงานเพิ่นจะมีแผนไป หมู่บ้านนี่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าใกล้ไกลส่ำใดนั้นบ่าวจันก็ยังบ่ฮู้เทื่อแล้วก็ให้ทุกคนนี่ติดตาม ว่าบ่าวจันจะไปหมู่บ้านนี้หรือบ่หรือว่าไปเลยจะได้เห็นวิถีชีวิตเขาแนวใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิป การเดินทางมาเที่ยว ชนบท ลาวในเมืองเซโปนเนาะทุกคนเนาะก็มากับทีมงานเพิ่นมาฮอดบ้านเฟืองปัจจุบันฮอดบ้านเฟืองเนาะทุกคนเนาะจุดสุ่มละโกบ่าวจันก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ ในบ้านนี้เขตนี้ก็ถือว่าใกล้กับชายแดนเวียดนามแล้วท่านผู้ชมไป หมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆบ่ใหญ่ปานใดแล้วก็เฮ็ด นาแซงแล้วก็ปลูกมันต้นปลูกพืชเป็นหลักเนาะทุกคนเนาะ เอาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันอีกเช่นเคยเนาะให้บ่าวจันได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ